สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะมือสองให้เลือกชมกันนะคะ 119,500 บาทค่ะ คันนี้เป็นเชฟไฟตา 2 ชั้น รถกระบะบ้านๆปี 05 นะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีดีเซลค่ะ เครื่องดีไม่มีไอแห้งๆนะคะ เกียร์ธรรมดาเข้านิ่งเข้าชิดเข้าปกติใช้งานได้ดีค่ะ ขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ 119,500 บาท เอกสารครบ ภาษีพรบปี 65 รถขับดี อัตราการเร่งดี หาไว้ใช้งานไม่ผิดหวังนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะค่ะ ภายในตามนี้เลยนะคะ ระบบไฟใช้งานได้ปกตินะคะทุกท่าน กระจกมือหมุนค่ะ สีสันตามอายุนะคะ ช่วงล่างดีค่ะ สภาพภายในนะคะ ท่านใดกำลังมองหารถยนต์ไปใช้งานกันอยู่นะคะ สนใจคันนี้ไปดูตัวจริงก่อนได้ค่ะ รถอยู่แถวกำแพงแสนนครปฐมนะคะ ทางด้านผู้ขายได้แจ้งรายละเอียดไว้อีกนะคะว่ารับประกันการโอนค่ะ ขายมีหน้าร้านนะคะ สนใจยังไงทักเข้าไปคุยโดยตรงนะคะ และเดินทางไปดูตัวรถไปทดลองขับนะคะ พร้อมกับตรวจสอบสภาพของรถให้เป็นที่พึงพอใจด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ ประโยชน์ของท่านโดยแท้จริงค่ะ แอดมินเพียงแนะนำให้ชมกันเท่านั้นนะคะ แอดมินไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับในวันนี้แอดมินลาไปก่อน ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดติดตามเป็นแรง support ให้แอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ